สบายดีทุกๆคนเมื่อนี้พบกับข้าพเจ้าวิไลพรสีสวงซอลินก็ได้เนาะหมอจอสสีสวงที่ห้านนวดจอมเพชรใต้เมื่อนี้สินำพาทุกคนไปเหียนเกี่ยวกับสิบเส้นใยที่เป็นประธานอยู่ในหางกายของคนเขามีซื้ออย่างแด ให้ทุกคนตั้งใจฟังและจื้อจำให้ได้ละมันสำคัญหลายสิบเซนนี้อยู่ในห่างกายของคนเา้าแต่และเส้นออกจากท้องทั้งหมดมีหนาทีของภัยของเราไปฟังพร้อมๆกันเลยเรอหนึ่งอิทาสองปิงคลา 3. สุมาณา 4. กาละทาลี 5. สหัสสลังสี 6. ทวาลี 7. จันทะปูสัง 8. ลุซัม 9. สุกุมัง 10. บสิทธินี อีกเทื่อนึงเนาะหนึ่ง,อ,งอิทาสองปิงคลาสามสุมานาสี่กาละทาลีห้าสหัสสังสีหกธวาลีเจ็ดจันทะปูสังแปดลุซัมเก้า สุกุมังสิบสิทคินีอีกเทือนะอิธาปิงคลาสุมานากาละทาลีสหัสสังสีทวาลีจันทะปูสังลุซํมสุกุมัง สิทคีนีทั้งหมดมีสิบเส้นใหญ่ซึ่งว่าเป็นประธานอยู่ในห่างกายของคนเฮาโอเคเนาะคลิปตัวนี้ก่ะเหมาะสมแกนักเฮียนที่เฮียนนวดใหม่ขอขอบใจหลายๆเนาะพบกันในคลิปต่อไป